สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาสู่ Unit หก กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Unit หก นะคะ ครูจะมาอธิบายในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับผู้นำด้านกีฬานะคะ แต่ว่าจะมองในเรื่องของความรับผิดชอบกันบ้างนะคะ ความรับผิดชอบเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่านี่เลย responsibilities นะคะ มีหลายอันก็เลยเติม es เนาะ responsibilities หมายถึงความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ความรับผิดชอบของผู้นำด้านกีฬามีอะไรบ้างนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาดูกัน โอเค สิ่งที่เราเรียกว่า responsibilities เนี่ย ความรับผิดชอบมันมีอยู่หลาย ๆ ด้านนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญหรือเป็นแกนหลักหรือเป็นใจความสำคัญนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า core responsibility core นะคะ ก็แปลว่าแก่นแท้หรือใจกลางนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับ personal conduct นะคะ personal หมายถึงส่วนตัวนะคะ conduct หมายถึงพฤติกรรมหรือว่าความประพฤตินั่นเองก็คือความประพฤติส่วนตัวนะคะของผู้เป็นโค้ชหรือว่าเป็นอะไรอะเป็นเทรนเนอร์อะไรเหล่านี้ควรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูกัน It is important that performers see their sports leaders conduct themselves in an appropriate manners นะคะ ก็แปลว่ามันสำคัญมากเลยที่ performers คือผู้เล่นนะคะ หรือนักกีฬาเนี่ยนะ see มองเห็นว่า their sports leaders ก็คือผู้นำทางด้านกีฬาก็คือเห็นโค้ชเห็นผู้จัดการอะไรประมาณนี้นะคะ เขา conduct themselves ก็คือประพฤติปฏิบัติตนเองนั่นเองนะคะ in an appropriate manners ก็คือในแบบแผนในพฤติการหรือว่าเขาเรียกอะไรอะกิริยามารยาทที่เหมาะสมนั่นเองนะคะคำว่า manners แปลว่ามารยาทหรือว่าการปฏิบัติตนก็ได้นะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเราเป็นเหมือนกับฮีโร่ของเขาเป็นเหมือนไอดอลของเขาประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะวิดีโอใน playlist นี้นะคะก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ทั้งหมด แปด อันนะคะ ก็คือตัว responsibilities of a sport leaders นะคะก็คือเป็นความรับผิดชอบของผู้นำด้านกีฬามี แปด หัวข้อด้วยกันได้แก่อันที่หนึ่งนะคะ professional conduct ก็คือการปฏิบัติตนแบบ professional หรือปฏิบัติตนแบบมืออาชีพนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายเพิ่มเติมว่ามันคืออะไร อันที่สอง equality นะคะ equality ก็หมายถึงการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะคะกับทุกๆคนนั่นเองนะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไป ข้อสามนะคะ number three health and safety อันนี้สำคัญจะต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยนะคะ อันที่สี่นะคะ insurance insurance ก็คือการประกันสุขภาพนั่นเองนะการให้หลักประกันว่าหากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะมีคนรับผิดชอบนะคะอย่างไรก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันที่ห้าค่ะ child protection นะก็เหมือนเคยพูดถึงแล้วเนาะ child protection ก็คือการปกป้องดูแลสิทธิของเด็กนั่นเองนะคะนะก็คือถ้ามีเด็กเข้ามาเล่นมาเล่นกีฬากับเราอย่างนี้นะคะ เราจะปกป้องดูแลเขาอย่างไรนะคะต่อไปข้อหกนะคะ legal obligations อันนี้น่าสนใจเนาะ legal แปลว่าทางกฎหมายนะคะ legal คำนี้นะ ส่วนคำนี้ obligations obligations หมายถึงการปฏิบัติตามนะคะ ก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายนั่นเองนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อ เจ็ด นะคะ rules and regulations นะคะ อันนี้ทราบแล้วก็คือเป็นกฎกติกามารยาทและข้อบังคับต่างๆนะคะ และข้อสุดท้ายคือ ethics and value นะคะคำว่า ethics ก็คือจริยธรรมคุณธรรมนะคะ value ก็คือคุณค่านั่นเองนะคะ ทั้งหมด แปด อย่างเนาะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ core responsibilities นะคะ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแต่ละนะความรับผิดชอบแต่ละอันเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ